ส่งจุ๊บเนี่ย บายบาย ส่งจุ๊บไว้ ส่งจุ๊บนำนะ น้องนะ ทำมานี่ เฮ็ด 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 ส่งจุ๊บนำ อาโกะนะ มา อาโกะ
โอโก โอโก โอกะ อากะ เอ โอกะ อากะ เอ โอกะ อากะ เอ โอโก โอโก โอกะ อากะ เอ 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 เอ
เก่งมาก แล้วก็เอาพี่บอยนำ บับบอย เอาบอย
ชิบะบอย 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 นี่
ได้แบบนี้บ่ เอาอีก เอาชิบะบอยอีก
ชิบะบอย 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 หนึ่ง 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 หนึ่ง
โอ้ โดย โดย เต้น เต้นนะ ร้องเพลงนำลูก อยากร้องเพลงนำ
ร้องเพลง ชิบะบอย เออ อย่ามันออกลูกหลาน
อย่า ชิบะบอย ชิบะบอย
เออ อ่ะ พ่อ ชิบะบอย
ชิบะบอย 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 โอโก โอโก โอกะ อากะ เอ โอกะ อากะ เอ โอกะ อากะ เอ โอโก โอโก โอกะ อากะ เอ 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 เอ
ชิบะบอยอีกแล้ว
ชิบะบอย ชิบะบอย ชิบะบอย
ป้อนนะ ป้อนนะ
ชิบะ ชิบะ
ป้อน ป้อนสิ ชิบะบอย ชิบะบอย เดี๋ยวป้อนดู
ชิบะบอย ชิบะบอย
เพลงหยัง ชิบะ เพลงหยังลูก
ฮะ
เพลงหยัง
ที่สาม
เพลงที่สาม
อ่ะ ร้องดูป่ะ ร้อง
ชิบะบอย ชิบะบอย ชิบะบอย
จักขวบแล้วลูก
ฮะ
จักขวบแล้วเจ้าน่ะ จักปีแล้ว
สาม
สาม
3 ปี 4 เดือน
เดือน
เดือน เออ เฮ็ดไปได้สามนู่นล่ะ นับนี่สาม เฮ็ดไปได้ลูก
หนึ่ง สาม
หนึ่ง สอง
สาม
หนึ่งแล้วก็สองลูก
หนึ่ง สาม
หนึ่ง สอง
หนึ่ง สาม
แม่นบ่ ตัดไปโดดไปโดดได้น่ะ
หนึ่งกับสองก่อนลูก หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
เออ เก่งมาก
เก่งนะ
น้องน่าสิไปใช้มื้อนี้
น่าสิไปให้น้องหน้ามื้อนี้
บ่รับเจ้า
ฮะ
เอ้ย น้องรักบอก
ไปว่าไปไกลนะ
ฮะ
ไปว่าคุกไก่มื้อนี้
ไปว่าคุกไก่ไปบ่
ฮะ
ไปว่า
ไป
โอ้
อย่า
เอาขี่รถจะล้มนี่ ก็รถกะเก็บเข้าย้อนนะลุกขึ้นลูก
รถไปจักสิล่มปานนั้นน่ะ
ดำมันไหน
ล่มมันใด
เอ
เอาว่ารถถีบนะว่า
อ้าว
เอารถถีบนะ
นั่น
อ่ะ
พี่บ้าบอย
ชมาบอด นั่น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 
ไว้ลาย
นั่น
เอ็นก็แอนเนาะแอนก็ได้เนาะ แอน
เห็นนี่เดี๋ยว
แอนแอน
นั่นนั่น
กินข้าวกับยังมื้อนี้กินแล้วบ่
นั่น
เอาคนน่ะกินข้าวยังลูก
กินแล้วบ่ข้าว กินข้าวกับยัง
กินเดียว
กินแล้ว
เอา
กินกับยังลูก
กินชาบา
โอ้กินข้าวกับปลา
อ่า
ปลาซื้อมาบ่
อ่า
เอามาแต่ใช้ปลา
มามันนี่
เอามาแต่ใช้
นี่มัน เชียโอ้
โอ้มาแต่เซโน
โอ้
โอ้จื้อมา
โอ้
แซ่บบ่ข้าวกับปลา
ฮะ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
อืม
มื้อนี้อยากอีกบ่
ฮะ
อยากอีกบ่หรือว่าอิ่มแล้ว
เอ็มบอก
อ๋ออิ่มแล้ว
เอ
จ้าจ้าจ้ากินข้าวอิ่มแล้วเนาะ
อ่า
ข้าวกับปลาเนาะ
อ่า
มื้อนี้นอนเว้นได้ยังมื้อนี้นะ นอนเว้นได้ยังบ่เว้น ยามเที่ยงเอาคือบ่อยากนอน
อืม
เจ้าไปใช้เจ้าอย่างบ่นอน
บ่อยากนอน ไปใช้มาน้องล่ะคือบ่นอน
กินนั่น กินนั่นใน
กินรถใหญ่ น้องหน้าว่าแต่ใช้คือบ่อยากนอนเว้น
ใหญ่
โอ้
อืม
มาแต่กุ๊กไก่บ่
อืม
เลยบ่อยากนอน
บ๊ายบายบอุ้ย
น้องโคน่าเพิ่นก็กำลัง
แม่
ดื้อดิ้นดีๆลูก
ยามเช้าเย็น
สบายดีป้าลุงไหม
สบายดีทางนี้ลูกสบาย
สบายดีพุ่นเลย
ดี
โอ้คักงามหลายน้องหน้าสบายดีน้องหน้า ดี
ดี
สบายดีพ่อจำรัดใช่ไหม
นั่นดี
สบายดีพ่อใหญ่อยู่พ่อใหญ่จำรัดอยู่
เออสบายดี
ดี
ใกล้สิมาแล้วบ่พ่อใหญ่จำรัดจ้ะ
รัด
พ่อใหญ่ใกล้สิมาแล้วบ่เอ้ยสิลาเอ้ย
ทางนี้น้องหน้า
สบายดีก่อน
วันดี
เออสบายดีงามแล้วอ่ะ
สบายดีกับบ่เบิ่งกล้อง
เบิ่งกล้อง
อันนี้
พุ่นกล้องอยู่ทางพุ่นเจ้าก็มา
อ่ะอ่ะ
อันนี้
โอ้สวัสดีน้องหน้าสวัสดีครับ
นั่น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 
น้องหน้าลงเฮียนแล้วบ่น้องหน้าอยากไปเฮียนเลย
เออ
ไปบ่
มันก็ชี้ ไม่กิน
ได้บ่เสือยังคือคักแค่เป็นนะเสือยังคือปีเป็นปีก็แค่เสือ
ที่
เหนื่อยยังลูก
นั่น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 
โอ้ คักอีหลีแฮน คัก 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 ตรียมโตไปทางไหนเนาะน้องหน้ามื้อนี้เนาะ
บ่เต่าไก่
แต่ว่าเต่าไก่เป็นจังได๋
โอ้ ผมเข้าใจโพดเด้อ
มาถ่ายบรรยากาศถนนคอนกรีต หนทางคอนกรีตพี่น้องเอ้ย ทางกำลังสิมาถึงบ้านพ่อน้องโคน่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้อง ทางทีมงานหรือว่าพลังงานของเฮาก็บ่ได้เฮ็ดพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หยุดไปได้ 2 วันแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยนี่ก็เฮือนซานของพ่อน้องโคน่าพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะอันนี้ก็เป็นฮ้านค้าของพ่อน้องโคน่าพ่อพี่น้อง หลังจากที่พ่อน้องโคน่าเปิดขายอะไรสักพักพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังปิดพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ปิดไว้แล้วหลายมื้อเติบแล้วพ่อพี่น้อง เพราะว่าทางพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาออกกำลังแฮงงานพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้เปิดขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็ซ่อยงานซ่อยเวียกเพิ่นอีกเนาะ โดยช่วงนี้พ่อน้องโคน่าก็มีแต่ธุระปะปางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้ลงคลิปก็ขอโทษขออภัยใน FC หลายๆ หรือว่านำพ่อแม่พี่น้องเนาะที่คอยติดตามชมอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศทางหนทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้า FC ท่านใดเนาะ หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเนาะ อยากจะช่วยเหลือทำบุญทำทาน หรือว่าอุปถัมภ์ค้ำชูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางหมู่บ้านเฮานี่ก็คนละนิดคนละหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เติมกันเนาะ คนละ 10 คนละ 20 บาทก็ 20 พันก็ว่าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเข้มข้น กำลังเฮ็ดทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนทางนี่ก็เป็นการที่ว่าทำบุญพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าผู้คน 100 คน 1,000 คนก็ต้องมาเที่ยวทางเส้นนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเพราะว่าทางในหมู่บ้านนี่ก็ทางมันก็อยากยุ่งยากแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็เลยปรึกษาหารือกัน หรือว่าออกน้ำจิตน้ำใจกัน ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะ สนใจเนาะ อยากจะซอยออก หรือว่าอยากจะทำบุญเนาะ เป็นหูเป็นตา หรือว่าสร้างอายุต่อยอดขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ติดต่อมาทางช่องพ่อน้องโคน่าได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อน้องโคน่านี่ก็เป็นประจำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซอยเหลือเนาะ โอ้ย จังได๋ลูก ได้ให้น้องหน้ารถไถมาบ่ลูก ตอนนี้น้องหน้าเพิ่นก็ได้ขี่รถถีบ ขี่จักรยานดิ้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าออกมาดิ้นอยู่นำหนทางถนนคอนกรีตเพิ่นสร้างใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ระวังตกเลยลูก ระวังตกเลย น้องหน้าขออนุญาตติดไมค์ให้ลูกละ ขออนุญาตติดไมค์เด้อลูกเด้อ อ้าว บ่ติดบ่ซะ บ่ติดบ่ บ่ใส่บ่ลูก
ใช่
มาพี่น้องนะ สบายดีน้องนะ
สบายดีงามๆ
สบายดีงามๆ ลูก
งาม
น้องหล้าสิไปไส สิไปไสลูก อย่าไวหลายลูก อย่าไวหลาย รถมาทำไข่มาเลยลูก มาเรียน นี่คนอยู่บนถนนเนาะ กับที่เดือน คักบ่ มีทางใหม่ด้วย คักบ่ คักบ่ ได้หนทางใหม่กว้างคักบ่ ขี่รถถีบสบายบ่ ขี่รถถีบสบายบ่ ค่อยๆ ลูก ประคองนะลูกอะ ค่อย
ไทยด้วย แม่เดียว
บ่เป็นหยังลูกละ รถน่ะ เพิ่นไปทางพุ้นลูก เพิ่นไปทางพุ้น เพิ่นบ่ได้มาทางเฮาเนาะ ส่ำนี้ก็สิได้ล่ำลาพี่น้องเนาะ ก่อนเนาะน้องนาเนาะ บ๊ายบายน้องนา บ๊ายบาย น่ารักมาก ไปไกลลูก รถ อย่าไปไกล กลับบ้าน กลับบ้าน จุ๊บจุ๊บอีกที จุ๊บอ่ะ ส่งจุ๊บเนี่ย บ๊ายบาย ส่งจุ๊บไว้ ส่งจุ๊บนำนะ น้องนะ ทำมานี่ เฮ็ด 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 ส่งจุ๊บนำ อาโกะนะมา อาโกะอ่ะ เออ
เ
ก่งมาก แล้วก็เอาพี่บอยนำ บับบอย เอาบอย
ชิบาบอย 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 นี่
ได้แบบนี้บ่ เอาอีก เอา ชิบาบอย
ชิบาบอย ชิบาบอย ชิบาบอย
โอ้